วันนี้มีเหตุการณ์ก๊าซคลอรีนนะครับรั่วไหลอยู่ในโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกอยู่ย่านเพชรบุรีตัดใหม่นะครับซึ่งก็ส่งผลให้กลิ่นคลอรีนนั้นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณนะครับซึ่งทางโรงเรียนก็ต้องประกาศให้มีการอพยพเด็กนักเรียนออกจากโรงเรียนไปก่อนนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองนั้นเดินทางมารับบุตรหลานนั้นกลับบ้านครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนะครับในโรงเรียนเซนต์โดมินิกย่านถนนเพชรบุรีมีกลิ่นคลอรีนเนี่ยกระจายไปทั่วโรงเรียนเลยนะครับโดยเฉพาะที่บริเวณด้านสระว่ายน้ำเนี่ยนะครับคาดว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่นำเกลือลงไปทำปฏิกิริยากับคลอรีนแล้วก็เกิดผิดพลาดทำให้เกิดควันเนี่ยฟุ้งกระจายไปทั่วโรงเรียน
ค่ะ
ต่อมาทางโรงเรียนก็จะให้กับผู้ปกครองเนี่ยมารับเด็กนักเรียนกลับบ้านพร้อมกับมีการเคลื่อนย้ายเด็กนักเรียนที่เหลือเนี่ยไปยังโรงเรียนดอนบอสโกนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เบื้องต้นเนี่ยมีเด็กนักเรียนถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับอยู่ประมาณ20 รายก็เจ้าหน้าที่ตอนนี้ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับเพราะเกิดขึ้นแต่ช่วงสายแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะและจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะพบว่าคลอรีนที่รั่วออกมาจากถังเก็บคลอรีนนั้นที่อยู่ภายใต้สระว่ายน้ำอาคาร
ครับ
8 นะคะบอกว่าเป็นอาคาร 8 ชั้นโดยกลุ่มเด็กนักเรียนเนี่ยต่างระบุว่าได้กลิ่นคลอรีนตั้งแต่ช่วงเช้าในการเข้าแถวเคารพธงชาติ
ครับ
ต่อมาเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันบางคนนะคะต้องเข้าพบอาจารย์บอกว่าไปที่ห้องพยาบาลประจำของโรงเรียนต่อมาไม่นานนะคะกลิ่นคลอรีนก็คละคลุ้งไปจนทั่วโรงเรียนและทางโรงเรียนจึงได้ประกาศให้เด็กนักเรียนนั้นออกจากโรงเรียนค่ะ
ครับ ด้านนางลักษณาโรจน์ธำรงนะครับผู้อำนวยการเขตราชเทวีเนี่ยกล่าวว่าจากการเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะว่าบริษัทที่ดูแลสระว่ายน้ำของโรงเรียนได้มาเติมสารคลอรีนครับเพื่อเป็นการปรับสภาพน้ำในสระว่ายน้ำแต่เกิดเหตุสารคลอรีนเนี่ยรั่วไหลเกินความเหมาะสมแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยได้โทรศัพท์สอบถามกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกให้คำแนะนำว่าให้ย้ายนักเรียนออกจากพื้นที่ก่อนโรงเรียนก็ได้ย้ายนักเรียนไปยังโรงเรียนดอนบอสโกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเซนต์โดมินิกนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยของกทมนะครับได้ควบคุมปริมาณสารเคมีและก็ช่วยเหลือนักเรียนแล้วนะครับโดยมีแพทย์และก็พยาบาลจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เข้ามาตรวจร่างกายนักเรียนแล้วนะครับอย่างไรก็ตามทางโรงเรียนเนี่ยได้แจ้งให้กับผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนกลับบ้านบางส่วนนะครับส่วนเด็กที่เหลือนั้นก็ยังคงอยู่โรงเรียนดอนบอสโกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายนะคะซึ่งคาดว่าตอนนี้ทุกคนคงกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็สถานการณ์น่าจะคลี่คลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะมาดูอุบัติเหตุกันบ้างค่ะบอกว่าเกิดเหตุรถบัสนะคะที่กำลังจะวิ่งไปรับส่งพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งแต่เกิดเบรกแตกค่ะพุ่งชนที่บริเวณสัญญาณที่มีการติดสัญญาณไฟจราจรนะคะจนทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีก2รายบอกว่าตำรวจก็คุมตัวโชเฟอร์คนนี้ไปดำเนินคดีแล้วโดยอ้างว่านะคะบอกว่าขับรถมาเนี่ยไม่เร็วมากหรอกแต่เบรกแตกทั้งนั้นจนทำให้ควบคุมรถไม่ได้แล้วก็เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพเหตุการณ์ในขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตผู้บาดเจ็บอยู่โดยอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันนี้นี่เองค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจของตำรวจภูธรอุทัยนะคะได้รับแจ้งเหตุรถบัสรับส่งพนักงานพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์กลางสามแยกไฟแดงตลาดแกรนถนนโรจนะขาออกอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้มีการเดินทางไปตรวจสอบก็พบว่าที่เกิดเหตุนั้นพบรถจักรยานยนต์รวมทั้งหมด3คันและหนึ่งในนั้นเป็นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้างขายนมค่ะถูกชนกระเด็นไปอยู่ที่เกลื่อนไฟกลางถนนเลยนะคะบอกว่าติดอยู่ที่แยกไฟแดงนี่แหละค่ะได้รับความเสียหายนะคะรถก็พังเสียหายด้วยห่างไปอีกประมาณ200
ครับ ครับ
เมตรพบรถบัสโดยมีการรับส่งผู้โดยสารก็คือรับส่งพนักงานของโรงงานในนิคมไฮเทคอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหมายเลขทะเบียนก็คือ 30-1010 สระบุรีจอดเสียหลักด้านหน้ามีร่องรอยของการเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายด้วยและจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะก็ทำให้มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งคันบอกว่าทั้ง3คันนี้นะคะได้รับบาดเจ็บจำนวน3รายด้วยกันถูกนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาแต่ต่อมาค่ะนางสิริวัลวุฒิกรหนึ่งในผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยค่ะ
ครับ เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ขับรถบัสรับส่งคนงานนะครับก็คือนายอุดมราชวงศ์อายุ
ค่ะ
37 ปีให้การบอกว่าได้ขับรถบัสเนี่ยออกจากตัวเมืองอยุธยาตามไปที่ถนนโรจนะนะครับ
ค่ะ
มุ่งหน้าไปรับพนักงานที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอำเภอบางปะอินนะครับนายอุดมก็อ้างว่าขับรถมาก็ปกติ
ค่ะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณสามแยกไฟแดงตลาดแกลนรถเกิดเบรกไม่อยู่ครับพุ่งเข้าไปชนกับรถจักรยานยนต์ทั้ง3คันได้รับความเสียหายทำให้มีคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะครับตำรวจก็จึงได้ควบคุมตัวนายอุดมโชเฟอร์เนี่ยไปดำเนินคดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็คงจะเป็นขับรถโดยประมาทด้วยนะครับไม่ได้ตรวจเช็คสภาพรถด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องตรวจเช็คดีๆนะครับนี่รถบัสกับมอเตอร์ไซค์นี่ก็
ใช่แล้วค่ะ ใช่
เหมือนช้างกับมดเลยนะมาชนนะครับอันตรายทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ไปดูอีกเรื่องนึงครับเป็นอุบัติเหตุเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นอยู่กลางทะเลเลยนะครับลูกเรือประมงชาวสงขลาครับถูกกว้านอวนหมึกเนี่ยนะครับหมุนรัดจนเสียชีวิตเลยนะครับขณะที่ออกทำประมงหาปลาหมึกอยู่กลางทะเลตังนะครับซึ่งไต่กงเรือเนี่ยก็ต้องนำเรือกลับเข้าฝั่งแล้วก็ทำการปลดตัดอวนนะครับแก้พันธนาการออกนำร่างออกมาอย่างยากลำบากนานหลายชั่วโมงครับ ตำรวจสภ.กันตังจังหวัดตรังนะครับรับแจ้งจากนายสมทรงแดงทำดีอายุ 59 ปีนะครับ ซึ่งเป็นไต่กงเรือสสุรศักดิ์ของแพปลาสุดสาครนะครับบอกว่าเกิดอุบัติเหตุกับลูกเรือประมงที่ตกลงไปในอวนปลาหมึก
ค่ะ
ทำให้ถูกเขาเรียกว่ากว้านอวนปลาหมึกนะครับรัดร่างกายจนเสียชีวิตซึ่งก็ติดอยู่ในอวนเนี่ยนะครับแล้วก็ลากเรือพร้อมกับ
ใช่แล้วค่ะ
ร่างของลูกเรือนะครับประมงเนี่ยกลับเข้าฝั่งมาที่ท่าเรือเกาะลีบงก่อนนะครับก็เลยได้เดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงเนี่ยพบร่างของลูกเรือประมงดังกล่าวนะครับทราบชื่อก็คือนาย มุนีดสิงหาดนะครับ อายุ 61 ปีนะครับถูกม้วนรัดด้วยอวนหมึกอย่างแน่นหนานะครับเพื่อนๆก็ซึ่งเป็นลูกเรือเนี่ยครับประมงเนี่ยลำเดียวกันแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันใช้มีดอิโต้เนี่ยนะครับแล้วก็มีมีดปลายแหลมด้วยค่อยๆตัดอวนออกนะครับที่พันร่างกายอยู่เนี่ยนะครับเพื่อนำร่างออกมาใช้เวลานานหลายชั่วโมงเลยนะครับจึงสามารถนำร่างออกมาได้ในสภาพที่ถูกกว้านอวนเนี่ยรัดจนกระดูกเนี่ยแตกหักเลยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและจากการสอบถามนายสมทรงใต้กงเรือทราบว่านะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นผู้ตายและลูกเรือคนอื่นๆรวมทั้งหมด5คน
ครับ
ได้ออกไปทอดสมอวางอวนหมึกเพื่อที่บอกว่าเป็นด้วยวิธีการปั่นไฟบริเวณหน้าเกาะตะเกียงจนกระทั่งเช้าตรู่ค่ะซึ่งกำลังที่จะยกอวนครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อที่จะเก็บเครื่องมือแล้วก็กลับบ้านกันแล้วค่ะปรากฏว่าได้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้นเมื่อผู้ตายได้ตกลงไปในกว้านอวน
ครับ ครับ
ตนเองก็พยายามที่จะโน้มตัวแล้วก็ เอื้อมมือนะคะไปช่วยดึงผู้ตายขึ้นมาแต่ก็ถูกกว้านเหวี่ยงกว้านดังกล่าวเนี่ยค่ะเหวี่ยงจนศีรษะของผู้ตายเนี่ยกระแทกกับคิ้วซ้ายทำให้คิ้วแตกเลยนะคะเป็นแผลให้มีเลือดไหลด้วยแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือดึงผู้ตายขึ้นมาจากคว้านอวนอันนี้ได้เมื่อตั้งสติได้แล้วจึงได้รีบปิดเครื่องปั่นไฟแล้วก็เพื่อให้มอเตอร์หยุดทำงานแต่ก็พบว่าลูกเรือประมงคนดังกล่าวนี้ได้เสียชีวิตแล้วค่ะจึงได้นำร่างของผู้ตายนั้นกลับเข้าฝั่งและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รับทราบทางนี้นะคะทางญาติก็บอกว่าไม่ได้ติดใจในการสงสัยในการตายของลูกเรือคนนี้จึงได้นำศพไปประกอบพิธีตามศาสนาที่บ้านเกิดกันต่อไปค่ะอันตรายเลยทีเดียว
ครับ ครับ มันออกยากนะครับก็ต้องลากมาตั้งแต่กลางทะเลจนถึงเข้าฝั่งเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่อยมาออกบนฝั่งได้นะครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะก็มาติดตามกันต่อเลยค่ะจากกรณีที่ถ้าเราจะไปบนท้องถนนนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีจุดจอดแท็กซี่ที่เขาเรียกว่าจุดจอดรถแท็กซี่อัจฉริยะไว้คอยบริการประชาชนเพื่อที่จะมีคอยเรียกนะคะเรียกแท็กซี่ในจุดนี้แหละเพื่อที่จะไม่ให้เราไปติดกับรถเมล์อย่างเช่นเป็นเรียกตามป้ายรถเมล์ก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้มีการจราจรที่ติดขัดรวมถึงตามสถานที่ต่างๆที่ไม่ให้จอดนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็บอกว่าทางด้านของบนถนนเนี่ยจะเห็นแล้วก็ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาแล้วของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีนโยบายในการจัดตั้งและก็สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงค่ะ
ครับ ครับ
จะสังเกตได้นะคะว่าบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยจำนวนรถยนต์และรถสาธารณะทุกประเภทอยู่ในขณะนี้หนึ่งในนั้นก็คือจำนวนของรถแท็กซี่ที่นับวันจะมีผู้โดยสารมาใช้บริการกันมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ก็บอกว่าเพื่อความสะดวกสบายและการเดินทางเนี่ยอาจจะรวดเร็วกว่าการใช้รถโดยสารสาธารณะหรือรถเมล์นี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
รวมถึงการนั่งรถเมล์เนี่ยก็อาจจะทำให้มีการแออัดด้วยจนทำให้หลายคนนิยมที่จะเลือกในการนั่งรถแท็กซี่กันมากยิ่งขึ้นซึ่งอย่างหนึ่งนะคะก็บอกว่าเป็นนโยบายที่ทางกรุงเทพมหานครได้สร้างไว้ให้กับผู้ที่ขับรถแท็กซี่รับจ้างรวมถึงผู้โดยสารแท็กซี่ด้วยนะคะตั้งแต่อดีตของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนก่อนๆแล้วค่ะนั่นก็คือจุดจอดรถแท็กซี่อัจฉริยะหรือจุดที่กำหนดไว้เพื่อสำหรับจอดรถแท็กซี่ในการรับส่งผู้โดยสารนั่นเอง
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดมีการรับส่งตามจุดต่างๆนี้แล้วก็คือจะช่วยในการบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของการจราจรที่ติดขัดเนื่องจากว่าอาจจะทำให้มีการมีระบบและก็มีระเบียบมากยิ่งขึ้นในการต้องการที่จะเรียกแท็กซี่เพราะถ้าหากว่าคนที่ต้องการจะเรียกแท็กซี่ไปเรียกตามป้ายรถเมล์หรือตามถนนที่ไม่ใช่จุดจอดก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้รถติดแล้วก็มีการส่งผลการปัญหาจราจรเกิดขึ้นได้ค่ะซึ่งทางนี้นะคะทางทีมข่าว
อืมครับ
MVTV ค่ะเขาได้ลงพื้นที่ในการสำรวจจุดจอดแบบนี้แหละค่ะว่ามีผู้ใช้บริการมากน้อยเพียงใดแล้วก็ยังใช้กันอยู่บ้างไหมซึ่งทางด้านของผู้ที่ใช้นะคะก็จากการสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้ก็คือคนขับแท็กซี่นี่แหละค่ะก็บอกว่าถ้าใช้อยู่นะคะก็ควรที่จะใช้ได้มากกว่านี้เพราะว่าจะทำให้ทางด้านของการจราจรเนี่ยไม่ติดขัดรวมถึงจะเป็นประโยชน์ด้วยเพราะว่าจะได้มีความสะดวกสบายโดยเฉพาะบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าหรือจุดสำ
ครับ อืม
คัญนะคะก็สามารถที่จะจอดรอผู้โดยสารได้เมื่อผู้โดยสารเห็นเนี่ยก็จะมักนิยมที่จะไปขึ้นนะคะ
อ่า อันนี้เป็นเสียงของคนขับแท็กซี่
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ไปฟังเสียงของผู้ขับขี่แท็กซี่กันค่ะ
ผมว่ามีเฉพาะจุดที่แบบ มีคนพลุกพล่านแล้วก็มีคนมารอนะครับ
ค่ะ
ถ้าจุดไหนที่แบบไม่มีคนมาอยู่หรือว่าไม่มีคนพลุกพล่าน ก็จะไม่มีประโยชน์
อืม
ฮะ
แล้วโดยส่วนตัวแล้วอะค่ะสำหรับตัวพี่แล้วเนี่ยใช้บริการกับจุดจอดแท็กซี่อัจฉริยะแบบนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยไหมเหรอครับ น้อยฮะน้อยครับนอกจากอย่างเนี้ยกรณีที่อยู่ตาม
ค่ะ
หน้าห้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะมีคนก็มาจอดแล้วเดี๋ยวคนก็จะมาขึ้น
อืมเปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดเป็นระยะทางทั่วๆไปที่เป็นตามถนนเหมือนเราวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนจะไม่นิยมเรียกตามจุดจอดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ไม่นิยมครับ ครับไม่นิยม
แล้วโดยส่วนตัวคุณพี่แล้วอะตรงเนี้ยคุณพี่ว่ามันควรที่จะมีการปรับปรุงหรือว่ามีการรณรงค์ให้ใช้กันมากขึ้นไหมคะ
รณรงค์ไหมผมว่ามันก็พูดยากนะเพราะว่ามันก็คงขึ้นอยู่กับ หลายๆอย่างครับ
ค่ะ
ถ้ามีผู้โดยสารนะผมว่าแท็กซี่ต้องไปจอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่มีนี่คงจะ ไม่จอดนะครับ
ค่ะ
ครับ
หนูถามเกี่ยวเนื่องไปทางด้านของผู้ว่าคนใหม่นะคะที่เขาจะมาเป็นไม่รู้ว่าเป็นใครนี่แหละ
ฮะ ครับ
พี่ว่าอย่างโครงการนี้ก็คือมาจากผู้ว่ากทมเหมือนกันพี่ว่าควรที่จะมีสานต่อและมีการรณรงค์นี้ไหมคะ
อ๋อ สานต่อไหมผม
มีรณรงค์ให้เพิ่มขึ้นไหมใช้จุดต่อแท็กซี่อัจฉริยะเพื่อที่จะให้การจราจรเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ มันก็ดีนะผมว่าครับถ้าทำได้นะฮะมันก็ดี ฮะ
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่จะมาใช้บริการไหม
ครับก็ไม่มี
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังฝากไปยังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันที่3มีนาคมนี้แหละค่ะก็อยากให้กลับมาใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับจุดจอดรถแท็กซี่อัจฉริยะอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้เป็นเพียงสิ่งปลูกสร้างที่ยังคงตั้งอยู่บนท้องถนนเท่านั้น
ครับ อืมครับ
รวมถึงอยากให้เล็งเห็นถึงผลประโยชน์และก็ความคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เราลงทุนไปจำนวนมหาศาลจากการที่มาสร้างจุดจอดรถแท็กซี่อัจฉริยะแบบนี้แหละค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยมันก็จะทำให้การ จราจรบนท้องถนนได้มีระเบียบมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้การจราจรเนี่ยอาจจะติดขัดได้น้อยลงในด้านของการที่มีพี่น้องประชาชนมาเรียกแท็กซี่ในการใช้บริการด้วยค่ะ
ครับอันนี้ที่ทำได้จริงนะ
ถ้าทำได้จริง
ถ้าทำได้ไม่จริงก็คือปัจจุบันนี้ผมว่าทำได้ไม่จริง
ใช่แล้วค่ะเพราะสังเกตดูจะเป็นแบบ
<laughs> เพราะว่า จำได้ว่าตอนที่เปิดใหม่แรกๆนะคุณอรนงค์ก็คือมันจะฮือฮากันหน่อยนึงว่าเอ๊ะ
ใช้นะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นจุดเรียกแท็กซี่อัจฉริยะเนี่ยเรียกมายังไงแต่ตอนนี้
เราก็จะเดินไป
ผมเข้าใจว่าไงรู้ไหมเข้าใจว่าเป็นจุดที่จอดแท็กซี่เฉยๆอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คือคนไม่มีไปเรียกแล้วนะ
สังเกตว่าบางทีก็เอาไว้เพื่อที่จะจอดวินรถจักรยานยนต์รับจ้างด้วย
อย่างนี้ก็มี
ใช่ขายของด้วยนะคะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดแก้ไขก็ต้องดูดีๆว่าถ้าเกิดคนใช้นะครับยังไงก็มีประโยชน์แน่แต่ถ้าเกิดคนไม่ใช้อันนี้ไม่มีประโยชน์แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีข่าวได้ติดตามกันต่อครับ มาถึงช่วงที่ 3 ของเรื่องเล่าข่าวตะเวนนะครับเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าน่าสลดอีกแล้วนะครับเป็นคนโดดสะพานลอยนะครับอยู่ตรง
ใช่แล้วค่ะ
สะพานลอยของ ตรงข้ามกับห้างโลตัสสาขาลาดพร้าวนะครับตำรวจจึงประสานกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะครับ นี่แหละครับก็เป็นสะพานลอยอยู่ตรงหน้าห้างโลตัสลาดพร้าวนะครับ
ค่ะ
ก็ไปพบกับผู้เสียชีวิตนะครับก็คือทราบชื่อก็คือนายนิสาแก้วสืบวงอายุ 34 ปีไม่ทราบที่อยู่นะครับซึ่งอยู่ในสภาพที่ คือเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับร่วมกตัญญูก็ได้นำตัวผู้บาดเจ็บนะครับส่ง โรงพยาบาลราชวิถีนะครับสอบสวนคนขับแท็กซี่นะครับที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าได้พบเห็นนายนิสานะครับคือตอนแรกเนี่ยห้อยตัวอยู่กับราวสะพานลอยเป็นเวลานานเกือบ20 นาทีนะครับหลังจากนั้นก็เห็น บอกเห็นกับตาเลยนะครับบอกว่านายนิสาเนี่ยปล่อยมือจากราวสะพานแล้วก็ทิ้งตัวลงมาบนพื้นถนนนะครับจนสลบเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเมโยไปนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายนิสาเนี่ยมีปัญหาอะไรนะครับถึงตัดสินใจทำร้ายตัวเองหากผู้ชมดูแล้วนะครับก็พอจะรู้จักญาติของนายนิสานะครับก็ติดต่อให้ทางญาติมาดูด้วยกันละกันนะครับตอนนี้ก็คาดว่าได้อยู่โรงพยาบาลเมโยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็สลบไปนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ก็คงอยู่ในอาการรักษาของแพทย์อยู่นะคะช่วงนี้ค่ะมาติดตามกันต่อเลยสำหรับกลุ่มผู้ประกอบการร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะคะได้มีรวมถึงร้านตู้เกมหยอดเหรียญด้วยค่ะแล้วก็การขายแผ่น PlayStation นะคะของจังหวัดฉะเชิงเทราขอนแก่นร้อยเอ็ดชลบุรีระยองแล้วก็จังหวัดของกรุงเทพมหานครกว่า10 ล้านเลยนะคะ
ครับ
ได้มีการเดินทางมาร้องทุกข์ที่กองปราบค่ะบอกว่าหลังถูกตัวแทนจากบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายเกมที่มาจากประเทศญี่ปุ่นมาขายในประเทศไทยค่ะ นายเอกนามสมมุตินะคะเจ้าของร้านจำหน่ายของเด็กเล่นในจังหวัดระยองซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยด้วยว่าได้ซื้อแผ่นเกมต่างๆของโคนามิมากกว่า 50 เกมจากย่านสะพานเหล็กกรุงเทพมหานครต่อมาเมื่อกลางเดือนธันวาคมนะคะที่ปี 2553 ได้มีตัวแทนจากบริษัทไฮเปอร์ลูน่าเวิลด์จำกัดจำนวน 3 คนมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบแล้วก็เป็นตำรวจสันติบาลจังหวัดระยอง 1 คน
ครับ
เข้ามาที่ร้านนะคะเมื่อมาถึงก็แสดงบัตรสำเนาบันทึกประจำวันก่อนที่จะบอกว่ามาจับกุมสิทธิลิขสิทธิ์ในการบอกว่าลิขสิทธิ์เกมของโคนามิจากนั้นได้มีการยึดเกม PlayStation ไปจำนวนมากแล้วก็ให้ไปตามต่อที่สถานีตำรวจในท้องที่เมื่อไปถึงแล้วกลุ่มคนพวกนี้แหละค่ะก็จะมีการเรียกมาคุยเพื่อให้จ่ายเงินเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีพวกเขาก็จะเรียกเงินอยู่ที่ 80,000 บาทต่อการต่อรองเหลือสุดท้ายแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ 15,000 บาทเท่านั้นเองค่ะแต่เมื่อจ่ายเงินไปแล้วนะคะเรื่องก็ยังไม่จบค่ะเพราะว่าผ่านไปไม่เกิน1สัปดาห์ก็จะมีโทรศัพท์มาจากคนกลุ่มนี้ให้โอนเงินไปให้อีกเดือนละ
ครับ
1,000 บาทเข้าบัญชีของคนที่อ้างว่าชื่อหมวดเทพแต่โอนไปให้แค่ครั้งเดียวก็มาทราบเรื่องจากเพื่อนๆภายในเว็บไซต์นะคะที่มีการสืบทอดถ่ายทอดต่อๆกันมานี่แหละค่ะบอกว่าเป็นความรู้เกี่ยวกับลิขสิทธิ์ว่าถูกกลุ่มแก๊งลักษณะนี้หลอกลวงจนรวมตัวกันเพื่อมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองปราบปรามนี่แหละค่ะ
ครับด้านผู้เสียหายนะครับก็
ค่ะ
ใช้เป็นว่านางน้อยนะครับนามสมมุตินะครับเป็นผู้ประกอบการร้านขายแผ่นเกมในห้างสินค้าพันทิพย์พลาซ่าสาขาประตูน้ำบอกว่าเชื่อว่ามีผู้ประกอบการค้าแบบเดียวกันที่มีอยู่ตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งนี้นะครับเพราะหลังจากทราบเรื่องในเว็บไซต์เนี่ย
ค่ะ
ก็มาช่วยการตรวจสอบองค์กรการค้าไทยญี่ปุ่นแล้วก็พบว่าบริษัทแห่งนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เมื่อไปตรวจสอบสถานที่ตั้งบริษัทซึ่งอยู่ห้องเลขที่ 1401 ชั้น 14 อาคารวันแปซิฟิกเพลสเลขที่ 140 ถนนสุขุมวิทแขวงและก็เขตคลองเตยก็พบว่าเป็นสำนักงานร้างครับ
ค่ะ
ไม่มีคนทำงานเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยนางสาวน้อยก็เลยกล่าวอีกว่าจากข้อมูลที่รวบรวมได้เพราะว่าแก๊งนี้มีเครือข่ายเป็นร้อยคน
ค่ะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจแล้วก็จ่าสิบตำรวจซึ่งอ้างว่ามาจากหน่วยต่างๆนะครับสน.ลาดพร้าวบ้างบึงกุ่มบ้างตลอดท้องที่อื่นๆบ้างที่ร้านเกมอยู่ตรงนั้นนะครับร้านค้าตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับใช้ชื่อบริษัทแห่งนี้เข้าไปจับกลุ่มแผ่นเกมของค่าย
ใช่แล้วค่ะ
โคนามิจากร้านขายแผ่นเกมร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แล้วก็ร้านตู้เกมต่างๆนะครับแต่การเข้าจับกลุ่มนั้นเนี่ยใช้สำเนาเอกสารมอบอำนาจบริษัทไม่มีหมายค้นศาลไม่มีตำรวจสัญญาบัตรร่วมตรวจค้นด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเมื่อมาถึงก็จะให้แก๊งตัวแทนบริษัทเนี่ยเข้าไปรื้อค้นแล้วก็ยึดสินค้าไปที่สถานีตำรวจเพื่อให้เจ้าของร้านเนี่ยตามไปเคลียร์จ่ายเงินเพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีบางรายก็ถูกเรียกเงินถึง
ค่ะ
150,000 บาทแล้วก็ต้องเสียเงินรายเดือนให้อีกนะเดือนละ
ค่ะ
3,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
แต่เมื่อมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยจึงมีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นแก๊งแอบอ้างเพราะโคนามิญี่ปุ่นเนี่ยยืนยันมาแล้วว่า ไม่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย
ค่ะ
ทีนี้คนที่อยู่เบื้องหลังแก๊งนี้ก็ทราบมาว่าเป็นแก๊งที่เดินอยู่ในพันทิปมาก่อนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทางนี้นะคะพันตำรวจเอกอภิชัยยังได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนแต่ละกองกำกับการที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่มีผู้เสียหายอยู่นั้น มีการตั้งร้านอยู่ตามจังหวัดต่างๆ ด้วยมาทำการสอบปากคำรับเรื่องราวร้องทุกข์เอาไว้ทั้งหมดแล้วเพื่อนำมาประกอบสำนวน รวมถึงการประมวลเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งดำเนินการกันต่อไป โดยเบื้องต้นนะคะ กลุ่มผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งเหล่านี้แล้ว ในข้อหากรรโชกทรัพย์ปลอมและก็ใช้เอกสารปลอม บังคับข่มขืนจิตใจ ให้กระทำการใดๆ และก็ร้องทุกข์ให้สอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนร่วมกระทำความผิดกับแก๊งเหล่านี้ด้วยค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ายังมีฟ้องด้วยภาพแล้วก็ล่าตามหมายครับ มาถึงช่วงท้ายของเรื่องเล่าข่าวตะเวแล้วนะครับยังคงพูดคุยทางรายการได้เช่นเคยนะครับทาง SMS 4123456 แล้วก็ MMS 4123703 นะครับช่วงนี้ไปติดตามกันต่อกับฟ้องด้วยภาพเลยครับ ภาพวันนี้นะครับไปดูภาพการฝ่าฝืนป้ายจราจรห้ามเลี้ยวซ้ายแต่ก็ยังมีคนเลี้ยวอยู่นะครับไปชมภาพกันเลยครับ ที่บริเวณสี่แยกตลาดพลานนกนะครับก็มีทั้งรถจักรยานยนต์และก็รถยนต์ทุกประเภทครับ บางคันเนี่ยยังคงฝ่าฝืนป้ายกฎหมายจราจรห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับซึ่งบอกว่าห้ามเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟก่อนไฟเขียวก่อนนะครับ
ค่ะ
จึงเลี้ยวให้ผ่านไปได้จึงให้เลี้ยวผ่านไปได้นะครับคือที่ผ่านมาในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับมีการจราจรเนี่ยรีบเร่งนะครับพบเจอประจำครับมีป้ายมีสัญญาณไฟเอาไว้นะครับก็ไม่ได้ทำตามนะครับรู้ว่าผิดกฎหมายจราจรนะครับก็ยังทำกันนะครับก็เป็นการฝ่าฝืนการชัดๆแบบนี้เลยนะครับฝากถึงผู้ที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับก็คือนครบาลบางกอกน้อยนะครับดูแลงานจราจรช่วยมา ดูแลหน่วยก็แล้วกันนะครับให้ผู้คนนั้นทำตามกฎจราจรนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่ล่าตามหมายกันเลยค่ะ ล่าตามหมายวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปกันที่สน.วัดพญาไก่ค่ะ ไปดูหน้าของผู้ต้องหารายนี้กันนะคะ ที่ทางการยังคงต้องการตัวอยู่ค่ะ ผู้ต้องหารายนี้นะคะ ก็คือนางชุตินันท์อ่อนอำไพค่ะ ในคดีก็บอกว่าคดีลักทรัพย์นะคะ ผู้ใดพบเห็นสามารถแจ้งไปได้ที่สน.วัดพญาไก่ค่ะ ช่วงนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ชื่อนาง ชุตินันท์นะครับอ่อนอำไพ หมายจับคดีลักทรัพย์ เหตุเกิดที่ ร้าน C1 Book สาขาฟิวเจอร์มาร์ทพระราม 3ครับ
พฤติกรรมครับ
ผู้ต้องหา เข้าไปลักทรัพย์ภายในร้าน อาจจะเคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันนะครับ สำหรับเป็นร้านขายของในห้างนะครับ ทำทีเข้าไปเลือกซื้อเป็นลูกค้าแล้วก็ขโมยของขโมยสินค้านะครับนางชุตินันท์อภัย
ใครพบเห็นก็แจ้งไปได้นะครับที่สน.วัดพญาไกรนะครับช่วงนี้ไปติดตามพุทธศาสนสุภาษิตครับ กิจฉังมัจจานะชีวิตังความเป็นอยู่ของสัตว์เป็นการยาก ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวตะเวนในวันนี้นะครับทิ้งท้ายกันด้วยวาทเด็ดเช่นเคยครับผมยุทธยาตุ้มมีคุณอรนงค์ตู้จิตและก็ทีมงานทุกท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ